เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ไปสุดทางแค่รอบ สิบหก คน ส่วนเด็กปั๊มจอร์แดนบราวน์ยังแรงไม่เลิก สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขัน สนุกเกอร์ รายการ Northern Ireland Open สองพันยี่สิบห้า รอบโต๊ะหลักระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วอเตอร์ฟ้อนท์ฮอลล์เมืองเบลฟาสต์ ประเทศไอร์แลนด์เหนือ แชมป์เก่า สองพันยี่สิบสี่ ไคเรนวิลสัน เอาชนะจัดทรัมป์ เก้า ต่อ สาม เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด ร้อยสี่สิบสาม แต้ม มาร์คเจวิลเลียมส์ และจัดทรัมป์ เงินรางวัลแชมป์ แสน ปอนด์ รองแชมป์ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ รูปแบบการแข่งขันเป็นรายการสะสมคะแนนจัดอันดับโลก มีนักสนุกเกอร์ต้อนรับเข้าร่วมแข่งขันคับคั่ง ผลแข่งประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ สิบหก คน ใช้ระบบ สี่ ใน เจ็ด เฟรม ทอมฟอร์ด ชนะหยวนซื่อจุน สี่ ต่อ สอง เฟรม จัดทรัมป์ชนะแกรี่วิลสัน สี่ ต่อ หนึ่ง เฟรม จอห์นฮิกกินส์ ชนะซื่อเยหุย สี่ ต่อ หนึ่ง เฟรม มาร์คอเลน ชนะแอรอนฮิล สี่ ต่อ หนึ่ง เฟรม ไคเรนวิลสัน ชนะเหอกัวเฉียง สี่ ต่อ สอง เฟรม จอร์แดนบราวน์ ชนะชอนเมอร์ฟี่ สี่ ต่อ สอง เฟรม แจ็คลิซัสกี้ ชนะ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh สี่ ต่อ สอง เฟรม โจเย่หลง ชนะบาย อาลีคาเตอร์ เนื่องจากอาลีคาเตอร์ขอถอนตัวด้วยเหตุผลส่วนตัว ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ แปด คน รับเงินรางวัล หมื่นสามพันสองร้อย ปอนด์ หรือประมาณ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนผู้ที่ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน รับเงินรางวัล เก้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด ร้อยสี่สิบสาม แต้ม เลียมพันเล่น ในนัดที่แพ้หลงเจ๋อหวง สี่ ต่อ สอง เฟรม รอบคัดเลือก สอง โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์ รายการ Northern Ireland Open สองพันยี่สิบห้า รอบโต๊ะหลัก ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วอเตอร์ฟอนต์ฮอลล์เมืองเบลฟาสต์ ประเทศไอร์แลนด์เหนือ ไฮไลท์วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ แปด คน ใช้ระบบ ห้า ใน เก้า เฟรม เวลา หก โมงเย็น จัดทรัมป์พบกับจอห์นฮิกกินส์ รอบเวลา สาม ทุ่ม ไคเรนวิลสัน พบกับแจ็คลิซสกี้ รอบเวลาตีหนึ่ง ทอมฟอร์ด พบกับโจเย่หลง มาร์คอเลน พบกับจอร์แดนบราวน์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ